คมดาวศุกร์ทับดวงชะตาส่งผลกับกลุ่มดาว12ราศีตั้งแต่วันที่2กลุ่มที่1ดาวศุกร์พลิกผันได้เงินได้โชคอย่างรวดเร็วค้าขายเฮงชีวิตจากจนเป็นรวย ดวงมีอีหยังให้ลุ้น หวังได้จับเงินล้านบ้านหลังใหม่รถคันใหญ่เป็นทรัพย์คู่บุญพุ่งเข้าหาช่วงนี้สิมีอยู่4ราศี ราศีกุมราศีเมษราศีพฤษภราศีธนูและกลุ่มที่2เห็นช่องทางทำมาหากินดวงดีก้าวกระโดดเจอรักใหม่ ดวงเจอคู่สมพงษ์คู่บุญคู่กรรมกลับมาเจอกันอีกครั้ง เฮ็ดบุญขึ้นเห็นบุญเห็นผลบุญทันตาเฮงขั้นสุดมีโชคเพราะว่าปาก สิมีอยู่4ราศีคือกัน มีราศีกรกฎราศีตุลราศีสิงห์และราศีเมถุน และกลุ่มที่3ปัญหาทุกข์ใจง่ายออกจากดวงชะตาดาวศุกร์พารวยหาเงินได้คล่อง หมู่พวกหนุนหลังอุปถัมภ์ค้ำชูด้วยใจคนโสดเจอคนที่ตามหาคนมีบุญเก่าซอยพยุงกันไว้ มีราศีมังกรราศีมีนราศีกันราศีพิจิกและนี่ก็คือ ผลจากดาวศุกร์ทับดวงชะตาแต่ว่าเบิ่งแล้วก็มีแต่เรื่องดีๆนะบ่มีเรื่องแบบว่าร้ายอ่ะก็คือแบบมีแต่แบบว่าค้าขายดีอย่างนี้แหมแล้วก็ได้เจอคู่แท้หรืออย่างจังซี่ก็เป็นเรื่องที่ดีทั้ง3กลุ่มเลย